สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับมาดูวิธีขั้นตอนนะครับในการวาดภาพคนเหมือนนะครับ โดยใช้เทคนิคของการวาดแบบดิจิตอลนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราก็จะขึ้นโครงของรูปร่างใบหน้าคนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะใส่รายละเอียดนะครับ ในส่วนที่เป็นดวงตาจมูกปากนะครับ เติมแสงเติมเงานะครับ ให้มีความเหมือนจริงนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับ ในส่วนของใบหน้านะครับ จมูกปาก ค่อยๆเก็บไปทีละนิด เมื่อเราเก็บส่วนต่างๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มนะครับลงแสงเงานะครับ ให้มีความเข้มขึ้น เก็บเค้าโครงรูปแบบของใบหน้า เติมแสงเงาให้เส้นผมให้มีน้ำหนักที่คมขึ้นชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บริ้วของเส้นผมในบางส่วนนะครับ ให้เกิดมิติที่มีความลึกความตื้นนะครับ แล้วก็มีความเข้มของเส้นผม ค่อยๆเก็บไปทีละนิดนะครับ เมื่อเราเก็บจะเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูนะครับ ส่วนไหนที่ยังไม่ละเอียดเราก็ค่อยๆเติม เช่นเส้นผมริ้วผมหรือว่าเงาของแสงตามลำคอต้นคอนะครับ เติมนะครับ ให้เรียบร้อยนะ ภาพก็จะออกมานะครับประมาณนี้ครับ ใส่เงาของใบหน้านิดนึงเพื่อให้เกิดความมีมิติของภาพนะครับ งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ